ราศีมีนตอนนี้ช่วงนี้เนาะใช้คำพูดหรือคำทำนายในลักษณะที่ว่าสบายอกสบายใจได้ มั่นใจตัวเองสบายอกสบายใจคือคือเป็นลักษณะนิสัยคล้ายๆกับว่าทุกอย่างพร้อมแล้วจะทำอะไรก็พร้อม จะสมมติจะจะกินข้าวจะทานข้าวมีคนเตรียมอาหารให้จะออกไปซื้อของก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าจะทำงาน งานก็ไม่มีปัญหา พร้อมที่จะให้แบบว่าทำงานโดยที่แบบสนุกสนานเฮฮา ไม่มีอุปสรรคอะไรฉะนั้นชีวิตในช่วงนี้นะในเดือนนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าชิลมากแฮปปี้มาก ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งไม่ไม่ ไม่กระตือไม่ใช่ว่ากระตือรือไม่ไม่กระตือรือร้นนะคือกระตือรือร้นแต่เป็นบริบทที่ ควบคุมสถานการณ์ได้ควบคุมอะไรต่อมีอะไร ได้นะครับผม เราสามารถที่จะควบคุมเกมควบคุมอารมณ์ควบคุมคนคนควบคุมองค์ประกอบ รอบข้างสภาพแวดล้อม ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูบริบทของไพ่ อื่นๆนะครับผม อ่านะครับผมไพ่ออกมาแล้ว เอ่อเราคุมได้นะครับผมท่านคุมได้ท่านคุมเกมท่านคุมสถานการณ์คุมอะไรต่อมีอะไรที่ที่เกี่ยวกับตัวท่านอะได้เป็นอย่างดีดีมากเลยแหละดีใช้คำพูดว่าดีมากเลยแหละมีสถานการณ์พลิกแพลงมีลูกล่อลูกชน มียื่นหมูยื่นแมวเออคือประมาณว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าท่านกำลังเล่นอะไรอยู่กับเด็กๆนะครับผมเด็กน้อยที่เขาต้องการ การดูแลจากท่าน เด็กน้อยที่เขาต้องการความอ่อนโยนจากท่านอะไรประมาณนั้นท่านคุมเกมคุมสถานการณ์ได้ดีมากแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ท่านต้องการนะครับผมทุกอย่างเลยนะ เอ่อมันคงไม่ถึงขั้นแบบว่ากระหืดกระหือรืออยากปล้นเงินอยากได้เงินอยากได้งานอยากได้ทองแบบนี้ไม่ใช่แต่เป็นลักษณะที่แบบว่า ตัวท่าน ต้องการอะไรอยากได้อะไร สามารถทำได้ง่ายอุปสรรคน้อย มี อุปสรรคอะไรต่อมีอะไรมันเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีอ่ะ ปัญหาก็แทบจะไม่เกิดจะทำอะไรก็เหมือนคล่องตัวไปหมดจะไปช้อปปิ้งก็มีรถไปอะไรประมาณนั้นน่ะนั่งรถไปก็รถไม่ติดน้ำมันไม่หมดอะไรประมาณนี้คือคล่องคล่องมือคล่องไม้คล่องมือนะครับผมอย่าวู่วามแค่นั้นเองอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะครับผมมีโอกาสที่จะใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะด้วยนะแต่เรานะครับผมใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างชั่วโมงนี้ใช้คำพูดว่ามันโฟลว์ มันควบคุมสถานการณ์ได้ เราจะบีบให้ตายก็ได้ คือ คือจะทำให้มันเร่งก็เร่งได้ แต่เร่ง เร่งสถานการณ์ เร่งเหตุการณ์แล้ว มันไม่เกิดผลนะครับผม มันไม่เกิดผล มันรังแต่ทำให้เราเสีย เสียนั่นเสียนี่หงุดหงิดอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นด้วย ด้วยบริบทแล้ว ช่วงนี้ control อารมณ์ control ความรู้สึก control ความคิด อย่า อย่ามากไป อย่าน้อยไป เอาสายกลางตามคำพระบอกนะครับผม แล้วเหตุการณ์หลายๆอย่างจะอยู่ในกำมือ จะอยู่ในโหมดที่เราควบคุมได้นะครับผม เห็นไหม เรื่องการปาร์ตี้สังสรรค์ ช่วงนี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ระวังนิดนึง อย่าบ่อยเกินไป มันอาจจะก่อให้เกิดอะไรต่อมีอะไรอีกหลายๆอย่างตามมา เน้นนะครับผม คนอื่น ท่านผู้มีประสบการณ์ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นอาจจะมองแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ส่วนมองว่าช่วงนี้ งานปาร์ตี้เพลาได้เพลา ว่างได้ว่าง เพราะ มีโอกาสที่จะมีปาร์ตี้หรืองานสำเร็จบ่อย หรือมีการสังสรรค์บ่อยก็จะอ้าว hang out กันนิดนึง หมูกระทะกันหรืออะไรเงี้ยได้ แต่เน้นว่าอย่าแอลกอฮอล์เยอะนะครับผม มันจะก่อเกิดปัญหานำมาภายหลัง แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นโหมดของ entertain อ่านะครับผม การเงินอย่างที่บอกแหละ เราควบคุมได้ ฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆ อย่า เขาเรียกว่าอย่าเล่นใหญ่ อย่ารน อย่า อย่า อย่าใช้อะไรที่แบบว่า เอะอะมาเทิงอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันจะทำให้เราขวัญเสียขวัญกระเจิง แล้วพอเราขึ้นแล้วอ่ะ อารมณ์เราขึ้นแล้วอ่ะ เราจะลงลำบาก เพราะว่า เราต้องเล่นใหญ่ต่อไปเรื่อยๆไงนะ ค่อยๆควบคุม ค่อยๆดูเอา อย่าไปเร่งรีบคนอื่นนะครับผม การใช้ชีวิตโดยรวมส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะ happy ดีนะครับผม เน้นว่าอย่าปาร์ตี้สังสรรค์เรื่องแอลกอฮอล์อย่าเยอะ ช่วงนี้มีโอกาสทำ ทำปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างอยู่ เพราะว่างานของท่านที่ทำอยู่น่ะ มัน success ในระดับที่พึงพอใจ มัน เอ่อ flow ในระดับที่ เอ่อ มีการยอมรับกัน แล้วก็ พวกท่านเองอ่ะ โดยส่วนรวม โดย เอ้ย โดยทั่วๆไปแล้วอ่ะ เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว เป็นคนที่ เอ่อ มีเสียงหัวเราะอยู่ในหัวใจ มันก็เลยนำพาไปสู่การ hang out ค่อนข้างบ่อย ฉะนั้น งานก็คืองานเนาะ hang out ก็คือ hang out ก็จัดเวลาให้ดี แต่เน้นว่าอย่าเน้นแอลกอฮอล์ให้มันเยอะนะครับผม ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความบันเทิง ควบคุมความ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ควบคุมความ โลดโผนหน่อยนะครับผม ต่อจากนี้ไปเปรียบเสมือนว่าชีวิตการงานหน้าที่การ ไม่ใช่หน้าที่เนาะ ชีวิตการงานสังคมการงาน ชีวิตการทำมาหากิน เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผม ไม่ใช่ขึ้นมาอีกรอบนะ ขึ้นมาอีกทีนึง รอบหนึ่งมันจะมีหลายทีก็ได้ แต่รอบนี้รู้สึกว่าเอาละเป็นจังหวะของเราแล้วที่มันจะมีโอกาสกลับมาเป็นคึกคักหรืออะไรเหมือนเดิมนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพอเราดูรู้พอเราดูไพ่ตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นลักษณะเหมือนวัฏจักร นะอย่างที่บอกมันจะเป็นวัฏจักรเราต้องคุมตัวเราตอนนี้นะเรากำลังเขาเรียกว่าช่วงขาขึ้นช่วงทำมาค้าขายดีนะครับผมเรากำลังเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของการกระจายสินค้าก็ได้เป็นศูนย์รวมของคนหลายๆคนที่ต้องเข้ามาหาเรา ขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำจากเราก็ได้นะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเนาะคนเก่งอ่ะมันก็เก่งอ่ะ มันก็เลย เอ่อเขาเรียกว่าใครๆก็มองว่าเราเก่ง พอมองเราเก่งแต่เขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรบ้างเขาคิดอยู่เสมอว่าเราคนข้างนอกจะมองว่าเราเก่งแต่เราต้องการที่ปรึกษา เราต้องการตัวช่วยเราต้องการอะไรหลายๆอย่างมา support เราบ้างแต่ด้วยความที่เราเป็นคนแข็งนอกอ่อนในแกร่งนอกข้างในอ่อนมันก็เลยมีความรู้สึกหรือหรือ อ้างว้างว้าเหวไม่มีใครช่วยกูเลยไม่มีใครช่วยเราเลยเราต้องทำคนเดียวอะไรเงี้ยยอมเหนื่อยหน่อยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในความเหนื่อยนี้ในความท้อแท้หรืออ่อนล้านี้ เอ่อเขาเรียกว่ามันมีพลังแฝงอ่ะ มันมีตัวช่วยอยู่อ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่ามีของวิเศษอยู่ เขาช่วยเราอยู่นะครับผม อีกอย่างหนึ่งมองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเราแข็งเกินไป คนอื่นที่ที่อ่อนกว่าหรือด้อยกว่าในเรื่องของบารมีอะไรเงี้ยเขาช่วยเหลือเราไม่ได้แต่เขาได้แค่ให้กำลังใจกำลังใจไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตนะมันไม่ได้ทำให้เราอิ่มปากอิ่มท้องได้หรอกท่านเก่งท่านมีความสามารถมีสิ่งวิเศษ ช่วยเหลืออยู่แต่ขณะเดียวกัน เก่งอ่ะมันอ้างว้าง มันโดดเดี่ยวนะครับผมแล้วมันจะทำให้เราแกร่งขึ้นอีกทีนึงแต่ทั้งนี้ตอนนี้ช่วงนี้นะครับผม ใจมันห่อเหี่ยวเหมือน ไม่มีใครช่วยเราเลย มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะอารมณ์แบบ น้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นแต่อย่าอย่าอย่าไปใส่ใจกับอารมณ์นั้นเราปลุกพลังของเราดีกว่าปลุกปลุกพลังบวกปลุกพลังสร้างสรรค์ปลุกอ่าเขาเรียกว่าปลุกปลุกอ่ากำลังกำลัง energy สร้างสรรค์ช่วยโลกช่วยคนอื่นดีกว่าเพราะท่านมีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้เยอะนะครับผมมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็เยอะนะครับผม นะท่านมีโอกาสทำได้ขณะเดียวกันนะ ขณะเดียวกันเนาะด้วยความแข็งของเราเราก็โหยหาความรักอยู่แต่ในความโหยหานั้นเราแกร่ง เราก็เลยไม่สามารถที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาได้โอ๊ยปากพูดไม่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 นั่นกันไม่สามารถที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาได้แต่ลึกๆแล้วเราเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนเราอาจจะมีคนรักหรือคนรู้ใจหรือคนคุยแล้วก็ได้ตอนนี้กลับไปสนใจเขาหน่อยเขาก็สนใจเรานะครับเพียงแต่ว่า บางครั้งบางโอกาสมันแสดงออกมาไม่ได้ อืมนะครับผมสนใจกันหน่อยนะครับผม คุยกันหน่อยสนใจกันหน่อยห่วงใยดูแลซึ่งกันและกันหน่อยนะมันจะเป็นการเพิ่มชูรักชูรสแล้วก็เพิ่มสัญญาณรักซึ่งกันและกันนะครับผมโอกาสที่จะขยายขยายแตกแตกตื่นแตกย่อสาขาหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มสัมพันธภาพมีอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่านาทีนี้ช่วงนี้มันคุยมันสื่อสารมัน พบปะกันอีกนิดนึงนะครับผม นะครับผมอย่างที่บอกเราเป็นคนที่แข็งนอกนะครับผมแข็งนอกฉะนั้น นะเหนื่อยเหนื่อยอยู่แต่ในความสนุกสนุกสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับสภาพแวดล้อมนั้นเราแสดงออกมาแต่ความสนุกสนานแต่ข้างในมันเหนื่อยอยู่มันมัน มันหดหู่มันอ้างว้างอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเออ เรามีอารมณ์ หดหดหู่ไม่ใช่โหดอารมณ์หดหู่อ้างว้างโดดเดี่ยวนะครับผม อืม เราเปรียบเสมือนเป็นตัวจิ๊กซอว์เติมเต็มความสุขเติมเต็มข้อบกพร่องของคนอื่นนะครับผมไม่เป็นไรอันนี้คือสิ่งที่เทวดาท่านประทานพรให้ท่านนะครับผมคนอื่นทำหน้าที่นี้ ได้ดีไม่เท่ากับท่านทำเองฉะนั้นก็ภูมิใจนะครับผมใช้คำพูดว่าภูมิใจดีกว่าเพราะหลายๆคนอยากทำทำไม่ได้แต่ท่านไม่อยากทำแต่ท่านต้องทำเออนะและขณะเดียวกันท่านทำสำเร็จเห็นผลเร็วกว่าคนอื่นขณะเดียวกันเนาะช่วงนี้อาจจะมีกรณีที่จำเหตุจำเป็น ต้องรีบทำงานรีบส่งงานหรืองานรีบงานเร่งงานด่วนมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นสูง เป็นแบบนั้นแล้วแก้ไขได้ไหมทำงานได้ไหมได้ไหมได้นะครับผม ท่านแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากนะครับผมจะมีภาวะงานเร่งด่วนงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนเหมือนเหมือนใช้คำพูดว่าท่านจะเจองานซ่อม แล้วก็ท่านทำได้ดีแล้วก็ลูกค้าโอเคลูกค้าพอใจอย่าลืมว่างานซ่อมอ่ะคืองานที่เสียงานที่มีข้อบกพร่องมันก็เลยนะเจ้าของงานหรือเจ้าภาพอาจจะทำใจมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วพอมาเจอมือท่านเขายิ่งพอใจและยิ่งมั่นใจว่างานเขาสวยขึ้นงานเขาแน่นขึ้นดีขึ้นนะครับ อ่าสรุปเนาะสรุปแล้วโดยรวมนะถ้ามีคนมีความสามารถเก่งแต่หดหู่เพราะว่าไม่ใช่หดหู่แบบแบบเลวร้ายหรืออะไรหดหู่หม่นหมองแต่ท่านต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านถ้ามีคนที่ใช้คำพูดว่ามีความมุมานะสูงนะครับ